สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอ่ามีหน่วยรบพิเศษสุดยอด X Deck มานั่นเองอ่าทีนี้เดี๋ยวเราต้องคุยกันนะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ควรมีแต่ไม่ควรสุ่ม งงไหม <laughs> เออควรมีแต่ไม่ต้องสุ่มงั้นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแบบ step ก็คือเดี๋ยวเราสามารถมาอยู่ที่แต้มแรก battle ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมาอยู่หน้านี้คิดว่าน่าจะมาพร้อมกับปู่เฮียโกโร่นั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพอเรารู้ว่าเดี๋ยวมันมาเนี่ยเราจะทำการแลกได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องรีบนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่าที่ผมบอกว่าควรต้องมีแต่ไม่ต้องสุ่ม ที่ไม่ต้องสุ่ม ผมบอกไปแล้วคือเราแลกได้ แต่เหตุผลที่ต้องมีเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะ เดี๋ยวเราไปที่หน้าเหรียญเลย จริงๆก็ไปที่ตัวละครมันก่อนดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวละครเนี้ยมันเป็นยังไง เออ คือถ้าให้ผมสรุปเลยแบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะ ตัวเนี้ยมันเก่งกับพวกกลุ่มไคโด ยังไง ก็เนี่ย อ่ะ ดูนะ โจมตีเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่มเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ทำการโจมตีกลุ่มร้อยอสูร แต่ณปัจจุบันมีใครเล่นไหมครับร้อยอสูร ผมเจอแต่หัวแดงทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย ก็หมายความว่าตัวนี้มันเก่งเฉพาะตอนที่อยู่กับพวกอาของไคโดนั่นเอง อ่ะแล้วมาต่อนะครับ ถูกแสดงบน minimap ของอยู่เรียกว่าเหมือนกับตัว อ่ะจำชื่อไม่ได้ซะงั้นไอตัวสีฟ้าครับที่ที่มันเปลี่ยนสีเปลี่ยนฝั่งอ่ะ เออ นั่นแหละ เมื่อเลื่อนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เราจะเป็นอีกสีหนึ่งแค่นั้นเองสำคัญสำคัญคือมีแค่นี้นะ ที่เหลือคือไม่มีอะไรดีเลยครับ หมายความว่าตัวนี้ไม่ควรที่จะเอาไปเล่น อ่า ทีนี้ผมบอกว่าเป็นตัวละครที่ควรจะมี เพราะอะไร อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราไปที่เหรียญนะครับ นี่เลย อ่า สร้างความเสียหายอยู่ในเขตศัตรู อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูคือตรงนี้ครับ คือแท็กของมันนั่นเอง คือไอตัวละครเนี้ยมันเหมาะสำหรับในการทำซับ เออ มันดียังไงบ้าง ก็ซับที่คุณจะได้นะ อย่างแรกคือหมัดก่อน สอง กองทัพเรือ สาม โซออน สี่ รุ่นชั่วร้าย ห้า โลกใหม่ คือเป็นตัวละครได้ห้าซับอ่ะ เออ ไม่แท็กมันได้ห้าแท็ก แล้วก็มันแลกแต้มได้ด้วย ผมมองว่าเป็นสี่ดาวที่ทำซับดีมากๆ ต้องบอกแบบนี้เลย มันดีถึงขนาดไหน อ่ะ เอาให้ดูต่อ ผมต้องเอาของผมให้ดูก่อนนะครับ อ่า ทุกคนน่าจะรู้นะว่าผมเล่นเป็นโซออนนะครับ ทีเนี้ยผมจะเอามาแทนตัวนี้ครับ ผมแทนแน่ ซึ่งผมสังเกตแล้วดูหมดแล้ว อันนี้ตี้เล่นจริงๆจะเล่นประมาณนี้นะครับ ลูฟี่ อี เอ็กซ์ หรือไคโดก็อยู่ข้างล่างแล้ว คือเผื่อเป็นซับเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> นะ ก็ผมจะเอามาแทนตัวชอปเปอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสายหมัดและโซออนถูกไหม แต่ทีเนี้ยผมได้กองทัพเรือเพิ่มมาอีก กองทัพเรือผมมีเซนโงคุแล้วเนี่ยผมก็จะได้มาเพิ่มอีก ก็จะเป็นกองทัพเรือเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ได้รุ่นที่ชั่วร้ายเพิ่มมาอีก เนี่ยรุ่นที่ชั่วร้ายก็จะได้เพิ่มอีก อ่าเนี่ยตอนนี้มีสามตัวเพิ่มอีกตัวก็จะเป็นสี่นั่นเอง อ่า แต่ว่ากลุ่มหมวกฟางจะไม่ได้นะครับ กลุ่มหมวกฟางถามว่าดีไหม ตอบตามตรงก่อนดีนะครับ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยไอตัวโซออนมัน เรียกว่าโซออนแล้วหมัดได้ครบแบบนี้มันไม่มีตัวเลือกสำหรับกลุ่มหมวกฟางดังนั้นผมเลยต้องเอาออกนั่นเองแล้วก็เอาแท็กอื่นๆเท่าที่มันจะได้นะครับแท็กเต็มอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นนี่ฮะโซออน Attacker แล้วก็แกนไลน์จะเต็มอยู่สามแท็กตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือคือเรียกว่าเป็นส่วนประกอบที่ผมจะได้เอาง่ายๆว่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โดยโดยประมาณสิบสองแท็กนะครับเออลืมบอกเดี๋ยวผมได้โลกใหม่ด้วยนะโลกใหม่อีกอันนึงด้วยก็ได้อาจะเต็มอยู่สี่แท็กนะครับ ไม่สิผมลืมแกนไลน์และลบมันโลกใหม่ไม่ได้เออจะเต็มอยู่สามแท็กแล้วก็มีอยู่แท็กสิบสองประมาณนี้แต่ว่าไม่เต็มนะเต็มสามทั้งหมดสิบสองอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็คือในการทำซับนั่นเองส่วนเหรียญที่ผมไปสังเกตแล้วค้นหามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ไม่มีไม่มีเลยอะครับเออต้องมองว่าไม่มีเลยส่วนไอกิจกรรมที่ได้อยู่ตอนนี้เป็นอีเวนต์ผมก็มันแท็กมันน้อยครับมันก็ไม่เหมาะอยู่ดีนะดังนั้นก็คำตอบเท่ากับว่าตัวนี้ทำเป็นซับนั่นเองสำหรับตัวสี่ดาวทีนี้มันดียังไงต่ออ่ะผมมาให้ดูนะไอ้แท็กสี่ดาวอ่ะคุณลองดูดิมีตัวไหนที่มันสามารถได้ห้าแท็กไหมล่ะ เออก็คุณลองสังเกตดูยกยกเว้นลูฟี่นะยกเว้นลูฟี่เพราะไอ้ไอ้ลูฟี่มันถึงอยู่ละ เนี่ยตัวอื่นๆคุณลองสังเกตว่ามันมีถึงบ้างไหม มันไม่มีเลยนี่แหละฮะผมเลยบอกอ่ะเช่นรออย่างเงี้ยก็ได้ รอก็ได้ครับ อ่ามีอะไรบ้างนะมีรอแต่คิดคิดไม่มีเนาะรอมีแค่สองตัวอ่า แล้วมันมีรอมีลูฟี่อ่ะเออแล้วมันไม่มีแล้วไงเนี่ยก็มี X เด็ก นี่แหละที่เพิ่งมาเนาะดังนั้นก็ดีตามที่ผมว่า สรุปท้ายคลิปนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับในการทำซับเท่านั้นเองแต่ถ้าใครรีบแบบว่าเอ้ยอยากได้ซับแบบไวๆอ่ะตัวเลเวลหนึ่งร้อยไวๆก็จะสุ่มกันแล้วแต่นะครับไม่ผิดนะเพราะตัวนี้เอาไปทำเป็นซับและดีมากๆต้องย้ำก่อนว่าดีโคตรๆเลยแหละมันได้ห้าแท็กนะครับสำหรับตัวนี้เนาะและสำหรับอนาคตอาจจะเล่นได้ไหมซึ่งเดี๋ยวตัวละครแบ็กมาเรียคิงหรือว่าเป็นแจ็คร่างไฮบริดอาจจะมาอีกก็ได้แล้วก็อาจจะมีไคโดร่างไฮบริดมานะครับซึ่งหมายความว่าตัวนี้อาจจะมาเล่นในตอนนั้นนั่นเองและไอตัวละครเนี่ยมันมาเป็นสีน้ำเงินซึ่ง อี เอ็กซ์ มาเป็นสีแดงแน่ๆอาจจะเอามาตบ อี เอ็กซ์ หรือเปล่าเออ สี่ดาวตบ อี เอ็กซ์ อ่ะคิดดูแล้วกันไม่รู้เกมมันคิดอะไรอยู่นะก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆแต่ผมไม่อยากมองว่าเป็นตัวหลักนะสรุปคือเอาไปทำซับนั่นแหละสำหรับตัวนี้เนาะใครรีบก็เปิดใครไม่รีบก็รอแลกแต้มเอาอย่างผมแลกแน่นอน